สวัสดีจ้ามาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าอีกเลยเด้อมื้อนี้ มาเบิ่งมื้อนี้แม่เอ็มม่าสิพาไปเฮ็ดอีหยัง มาเบิ่งดอกไม้แปลกๆพี่น้อง งามงาม แต่ว่าบ่รู้ว่าอันสีขาวนี่มาแต่ไสแต่เป็นต้นเดียวกันเด้อตอนซื้อมานั่นอืมแต่บ่รู้ว่าเพิ่นแยกมาจากไหนนี่สีขาวนี่เห็นบ่นี่แปลกประหลาด แปลกประหลาดแบบสวยๆ อันนี้ไม่แปลกประหลาด แต่ก็สวยด้วยนี่อันนี้ก็ได้ อันนี้จะพยายามเอาพันธุ์ไว้อยู่ เพราะว่ามีสี ออกบานเย็นนะไหมมีต้นเดียวนึง อันนี้ชมพู ไปไปสิพาไปเฮ็ดธุระป้าปังมานี่นะ
Det
Det er det. Ikke få den da. อาหารมาแล้วจ้า ของแม่เอม่าสั่งอัน สปาเกตตีคาโบนาร่าทำเสร็จแล้วต้องกินเลยแต่ คน
Så kjedelig ut, da.
ฮะ
Så kjedelig ut da i forhold til det her.
นาย อืม เขาว่าทำเสร็จแล้วต้องกินเดี๋ยวนั้นเลย เดี๋ยวนี้เลย แต่ว่าค่าถ่ายรูปอยู่นะโอ้โห ของคุณสาเนี่ย มาเริ่มมากินน้ำกัน หมองตั้งกล้องบ่มีพี่น้อง ซื้ออัน ขาตั้งกล้องแบบแบบเอาวางเรื่องตุนะแม่วันนี้ซื้ออยู่ มันจะขาตั้งกล้อง แบกไปหน้าไปป่า ตั้งแบบ อย่างตุบ้านนี้ มันเป็นวันธรรมดา คอยไม่ควร จางเว้ย ห่วยพริกไทยตัวเนี่ย
Har du på rusk på maten?
หืม
Har du på rusk på maten?
รุส
Ja, rusk.
เหรอ
Samme som, som vi Sara bestilte da når vi var i Ålesund eller nei, Kristiansund eller noe.
อืมอย่า อากาศก็ดีดี อืม ขนาดอัน เกือบทุ่มหนึ่งเลยพี่น้อง นาสินชู เกือบทุ่มหนึ่งแล้วอากาศยังดีอย่างนี้ที่จริงนั่งข้างนอกก็ได้อยู่เด้ แต่แม่เอ็มมาบ่มัก มันลมแห้งบ่ ถ่ายให้เบิ่งข้างนอก อืม ยังเอาไปฮอดสุดพุ่น เขาเจ้าบ่จุดเทียนให้แม่เอ็มมาก็เลยจุดเองเลย ว่าแม่เอ็มมามักความโรแมนติก กินแล้วแล้วก็ไปสูบยาข้างนอกคนนี้ผัวก็ได้ เท่าๆเนาะ
Takk skal du ha. Jepp. Det er bra.
Fin, eller?
Spesiell.
Mm.
Bare tre.
Ja. <clears throat> โอ้ย litt kald. Kan vind. บ่นั่งแล้วทางนอกนะพี่น้อง หนาวลม คันบ่หนาวลมคันแดดก็ย่านดำคนไทยก็ได้ ไปร้านค้าก่อนแป๊บหนึ่ง <laughs> ผัวกับบ้าเมียกับบ้าเนาะอีสานเราแบบอามันน่ะติงตองคู่น่ะติงตองโอ้ยอีสาน
Ja.
อืม
Det var mest riktig, det der.
<laughs> ถูกต้องแล้วว่าคันเมียบ้าก็ต้องผัวบ้านำมาแต่มันว่า ไปซื้ออัน โอ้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 สิไปซื้ออันไอศครีมก่อนเด้อให้เด็กน้อยก่อน ให้ลูกก่อน วันนี้ไม่ได้พกเอมม่ามาด้วยอะเอมม่าไปเล่นกับเพื่อนแล้วก็ ถ้าไปเล่นกับเพื่อนเสร็จก็พี่ออยจะไปรับ ให้มาบ้าน
Så her du, ja.
นะ จ่ายตังค์เสร็จแล้ว ถึงบ้านแล้วจ้า ถึงบ้านแล้ว สิแล้วคำมาบสักแอรีแล้ว อืม กินไอศครีมตอนนี้ก็ตายแล้วแล้วว่า กินข้าวเมื่อกี้ก็อิ่มแล้วสั่นกินอาหารนะ
Jegเอาalt sjokoladen da.
อุ้ยอย่าเอาเบิร์ดเด้อว่าสั่นเอ็มม่าว่า ห่วงกิน
เพราะว่าเอมม่าชอบช็อกโกแลต
ตอนไปกินอาหารอยู่ร้าน อาหารเมื่อกี้เนี่ย อืม ยังแดดอยู่ ไปเนี่ยครับไปเล่นต่ออยู่อั่น อยู่บ้านเนาะสันเว้ากันเออสันมาแล้วแดด แดดเหลือน้อยนึงพี่น้องแต่มันก็หนาวลมแล้ว หนาวใช่ไหม อันนี้มื้อนี้หันครบรอบแต่งงานพี่น้อง
เอมม่าจะบอกอะไร คงนี้เอ่อพูดไทยไม่ได้ค่ะ พูดแต่นอร์เวย์
<laughs>
พูดไทยน้อยหนึ่งได้
เอออืม อืมใครคนนี้ อ่ะ
Hvem sa nå?
อีซา denne personen greier ikke å snakke thai, den snakker bare norsk. Den han kan greie litt thai.
อื
Ja.
ม
<laughs>
Litt mer thai. Jeg lasagne, vet du.
Ja.
Ja.
Det var da godt.
แดดยามแลงแดดผีตากพระอ้อมอยู่ทั้งภูเขา เนี่ยอืม ไม่เป็นมืออย่างหรอก ครบรอบแต่งงานกับคุณสาเมื่อวานเนี่ยพี่น้องสิบสามปี หัวลืมเมื่อวานนี่อิส นะก็
Og glemt, glemt òg en dag. Kan ikke tenke på alt, vet du.
อืม อันท่าอยู่เมื่อวานนี่เพราะว่าวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาเนาะอ่าก็คือครบรอบวันจดทะเบียนน่ะแต่แต่งน่ะแต่งก่อนนี่อยู่
Måtte på jobb ei, vet du. <laughs>
<laughs> ถ้าอยู่เมื่อวานเอ้า ผัวกูคือบ่มีหยังพิเศษให้เนาะคือบ่มีเงินค้ำกำแก้วคือบ่มีซองข่าวใส่เงินให้แน่อืม แพงเนี่ยอหย่างคิดไว้ไหมพี่น้องอืม <laughs> เสยแม่เมื่อคืนเนี่ยเมื่อวานนี่แม่แม่กระ ถ่ายเนาะ
Og fikk noen middag i dag, da. <laughs> Og blomster òg.
บ่ได้เงิน บ่ได้เงินดอกละวานได้เลยเด้ละวานนี่พาไปกินข้าวแลงแล้วก็ได้ดอกไม้แล้วละว่าเธอบ่ได้อีหยังแล้วล่ะว่า แต่นายนะพี่น้องเบิดโปรโมชั่นแล้วแหมอืม ครบรอบสิบสามปีแต่งงานกัน เมื่อวานนี่ก็เลยพากันกินมื้อนี้ซะวันที่สามสิบซะ คอยลืมว่าซั่นเพิ่น
Tar imot spise is.
ว่า บ่เคยลืมจักเทื่อเลยปีนี้แหละปีแรก
Nei, sommer.
Sommeris.
ที่ลืมอันครบรอบแต่งงาน
Ja.
Åh.
เฮาว่าซั่นเพิ่นว่าอืมคือบ่พอเลยว่าซั่นเพิ่นว่าอืม เธอหักฉันหน่อยเรื่องบ่เว้าหยอกหยอกเพิ่นเธอหักฉันหน่อยลงมันบ่เธอจังจำบ่ได้แล้วว่า ครบรอบแต่งงานบ่ว่าซั่นเพิ่นว่า ก็หักซ้ำเก่าแหละเพียงแต่ว่ามันลืมว่าซั่น
Ja, ja. Ja, ja.
ดอกไม้นะ เมียเลือกเอาบอกว่าเธอซื้อให้ฉันเด้อนะเออว่าครับ ลดราคาพอดีพี่น้องดอกไม้เจ็ดสิบเก้าคน คันบ่ลดแม่มากกับบ่ซื้อเดี๋ยวสิเก็บดอกไม้ที่เจ้าของปลูกนั่นแหละ
Mm. Norge.
มันมันลดราคา พ่อเดี๋ยวให้ไทยนะ
Nei.
อีได้กินสีอย่างเนี้ย
กิน ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตอันเดียวนะ
Ja.
Hon liker bara choklad.
Mm.
Nästa gång du kan bara köpa bara den. Ge till färdigt.
Ja, ja, men ja, men jeg liker noe som ikke som er inni. Det er sånne svarte tinger inni.
Inni hva for noe?
Den sjokoladen som er bare sjokolade.
Nej, เรามีอันใหม่อยู่ที่แบบว่าไม่มีอันนั้นเป็นโอริโอหรืออะไรข้างในไม่อร่อยอืมเราไม่ชอบ เนี่ยพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยัง ไม่เห็ดครบรอบแต่งงานอันเอ่อบุญลุบบุญลุบบุญลุบดักบุญลุบดัก
Bryllupsdag.
บรุนลุบดักสิบสามปี อืมครบรอบแต่งงานสิบสามปีให้เบิ่งซะก่อน ไม่เห็นให้เบิ่งซื้อมันไม่หยังดอก คลิปนี้ก็พอสำนี้แหละเนาะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย เอมม่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาพบกับพ่อกับแม่มาคลิปหน้าด้วยจ้ะขอบคุณค่ะที่กดไลค์กดแชร์ให้แม่ดูนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
เอา
Ja.